การแปลงเลขฐานแปดเป็นฐานสิบ สี่ห้าหกฐานแปดเท่ากับเท่าไรฐานสิบ เริ่มจากการเขียนสี่ห้าหกแยกออกมาเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ด้วยการทำฐานแปดเป็นฐานสองโดยใช้สามบิต หกเท่ากับหนึ่งหนึ่งศูนย์ ห้าเท่ากับหนึ่งศูนย์หนึ่ง และสี่เท่ากับหนึ่งศูนย์ศูนย์ ให้เราเขียนตัวเลขลงมาเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์ และเขียนตัวเลขประจำหลัก เริ่มจากตัวแรกเป็นหนึ่งซึ่งไม่ได้ใส่ เริ่มมาที่ตัวที่สอง สามเป็นสี่ จากนั้นแปด สามสอง และสองห้าหก ให้นำตัวเลขทั้งหมดมาบวกกันเท่ากับสามศูนย์สอง ดังนั้นสี่ห้าหกฐานแปดเท่ากับสามศูนย์สองฐานสิบ